วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังคือการทำธุรกิจเหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ใช่การวิ่งสี่คูณร้อยเมตรนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจเหมือนกับการวิ่งสี่คูณร้อยเมตรนะครับ คุณก็จะวิ่ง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 สับขาวิ่ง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 โดยที่ลืมดูสิ่งที่มันอยู่รอบๆข้างตัวคุณครับ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยบางครั้งบางหนที่เราวิ่งเร็วจนเกินไปครับ มันอาจจะเสียโอกาสต่างๆครับ เรากลับมาว่าทำไมผมถึงบอกว่าการทำธุรกิจเหมือนกับการวิ่งมาราธอนครับ การวิ่งมาราธอนเนี่ยเราจะค่อยๆวิ่ง รักษาจังหวะจะโคน ดูรอบๆข้างว่ามีโอกาส สามารถ connect กับคน สามารถนำทีมเราให้สามารถที่จะวิ่งไปพร้อมๆกับเราในจังหวะเดียวกัน นักธุรกิจหลายๆคนที่เก่งนะครับ เขาก็จะนำทีมของเขาวิ่งไปพร้อมๆกัน เพราะการทำธุรกิจครับ มันไม่ใช่การทำธุรกิจแบบระยะสั้น แต่จริงๆแล้วการทำธุรกิจมันเป็นการทำธุรกิจในระยะยาวนะครับ ในการที่เราจะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ค่อยๆทำให้ทีมสามารถที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับเรา เมื่อไหร่ที่เราสามารถสร้างทีมให้เขาสามารถที่จะวิ่งไปแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตกับเราได้ สุดท้ายท้ายสุดครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องวิ่งนำเข้าไปสู่เส้นชัยแล้วไปปักธงตรงนั้น แต่สิ่งที่ภาพที่คุณจะเห็นคือทุกคนจะวิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมๆกันครับ อย่าลืมนะครับทำธุรกิจเหมือนกับการวิ่งมาราธอนครับ สวัสดีครับ
ข่าวดีครับ ตอนนี้ทาง businessbreakthru ได้เขียนหนังสือ Just Change แค่เปลี่ยนธุรกิจก็ติดปีก ผมและทีมที่ปรึกษาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์เจ็บๆกว่า ห้าร้อย SME หนังสือที่มาจากเรื่องจริงของธุรกิจแบบเจ็บจริง ไม่มีตัวแสดงแทน เพื่อให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องเจ็บจริงอีกต่อไป สามารถหาซื้อได้แล้วที่ ซี เอ็ด Book ร้านนายอิน และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทย